อยู่ที่หมู่1ตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ค่ะชื่อชัชยาตันเจริญนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้อยนะคะ
โอ้โหพี่ชัชยาตันเจริญพี่อ้อยนะครับ
จากที่สังเกตนะคะ คือของเราแตกพุ่มได้ดีกว่า การทอดยอดก็คือได้กว้างกว่าค่ะ แล้วใบก็คือกว้างกว่าใหญ่กว่า แล้วก็เขียวกว่าค่ะ
แล้วพอมันอายุ2 ปีเนี่ย ความสูงมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็สูงนะคะ ยืนด้วยก็คือสูงกว่าคนนะคะ
เหรอฮะ
ใช่
สูงสุดหัวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สูงสุดหัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็2 เมตรขึ้นสิครับอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ประมาณสัก30ค่ะ
30 ไร่มีทั้งทุเรียน
ค่ะ
หลากหลายสายพันธุ์
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีหมอนทองนะคะ มีชะนีก้านยาว พวงมณีกระดุมค่ะ แล้วก็นกหยิบค่ะ
อุ้ย นี่ถือว่าเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหมดเลยนะ
ก็
ส่วน
ปลูกอะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เป็นการรวบรวมทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองก็คือสลับกันไปใช่ไหมครับ
โดยหลักของพื้นที่ตรงนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองซะส่วนใหญ่ค่ะ
หมอนทองแต่ว่าก็ส่วนอื่นก็มีตามที่ว่ามานั้น
มีค่ะมีค่ะ
ส่วนใหญ่อายุทุเรียนตรงนี้ครับในแปลงนี้อายุกี่ปีครับ
10 ปีขึ้นค่ะ
10 ปีขึ้น
แต่พอเราได้ใช้และได้สัมผัสจริงๆอ่ะ มันทำให้เราเห็นความต่างค่ะ คือใบเราก็คือโตได้สวยแล้วก็คือใบกว้างกว่าเดิม ลำต้นก็คือแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่เราเคยเจอค่ะ มันก็คือดีขึ้นจนทำให้เราเห็นว่าเวิลด์แพลนท์ดีอย่างที่เขาบอกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มันเห็นความต่างจากที่เราเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆค่ะ
ครับ
แล้วต้นทุนก็คือไม่สูงค่ะ ก็คือแต่ว่าได้คุณภาพกลับมาค่ะ ก็คือต้นเราป่วยน้อยลง ใบเราสวยขึ้น แล้วก็ใบกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เติบโตได้ดีและเร็วขึ้นนะคะ
ครับแล้วพวกที่เราเห็นพวกเป็นไอเชื้อโรคอะไรต่างๆไม่ว่ารากเน่าไอท็อปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
มันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ค่ะ นานๆจะเจอสักต้นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายค่ะ
อ๋อหายเลย
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยค่ะต้นจะแห้ง
ใช่ค่ะ
ถึงขั้นหายเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
โอ้โหแต่ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับของเราไม่ใช่ยาปฏิชีวนะนะครับในการที่จะไปรักษาแต่เนื่องจากว่ามันทำให้ต้นไม้แข็งแรงและสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาน่ะนะครับไปช่วยในการบล็อกพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆด้วยโดยพวกไคโตซานต่างๆเนี่ยไปทำหน้าที่ของเขา
ยุ่งเนาะเพราะว่ามันเหมือนว่าเราผสมเราต้องใช้ยาผลิตภัณฑ์หลายตัวค่ะ มีทั้งจับใบมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นผสมกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พอมาเป็นตัวนี้จากที่พี่อุ๋ยแนะนำก็คือจบครบง่ายค่ะ
นั่น
ก็ตั้งแต่ดอกออกนะคะ ก็คือเห็นว่าดอกคือออกเสมอ
ครับ
แล้วก็คือออกค่อนข้างจะแน่นค่ะ แล้วก็คือติดดอกง่ายค่ะ หลังจากที่ออกดอกก็คือเราไม่ต้องทำอะไรมากมันก็ติดดอกง่าย พอมาเป็นขึ้นลูกเขาก็ไม่ค่อยสลัดทิ้งเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเขาก็จะคือเจริญเติบโตได้เร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้วก็คือเข้าเนื้อเข้าสีได้ค่อนข้างไวกว่าค่ะ แล้วรสชาติก็คือสีจะเข้มกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วรสชาติก็จะหวานมัน
สำคัญคือ
ได้ปริมาณน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละลูกค่ะ แล้วก็หนามสวย ค่ะ